สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะแป๋วจะหยิบเรื่องใกล้ตัวมาเมาส์กันโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่มาเล่าสู่กันฟังกันแล้วกันนะคะ ก็เป็นเรื่องของการข้ามเพศของเหล่าคนดังค่ะ คือตอนเกิดมาเนี่ยอยู่ในอีกเพศหนึ่งแล้วพออยู่ไปอยู่ไปเนี่ยก็ค้นพบตัวเองนะคะว่าอ้าวอยู่ผิดร่าง ก็เลยต้องทำตามหัวใจเรียกร้อง ดังเช่นเขาเหล่านี้ค่ะ หลังศาสตร์ไอเดียไม่ยั้งกับหนังไตรภาคแห่งตำนาน The Matrix จนกลายเป็นหนังขึ้นหิ้ง และได้รับการยกย่องว่าเป็นต้นตำรับของหนังเหนือมนุษย์ รวมทั้งหนังดังอย่างเช่น V for Vendetta และ Cloud Atlas Larry Wachowski หนึ่งในสองผู้กำกับพี่น้องของหนังเรื่องนี้ก็ตัดสินใจผ่าตัดแปลงเพศ จากชายกลายเป็นหญิงไปเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเปลี่ยนชื่อใหม่จากแลลี่เป็นลาน่าโดยเผยว่าเขาเติบโตมาด้วยความรู้สึกเกลียดชังตัวเองค่ะ สับสนว่าควรจะแสดงออกตามเพศสภาพที่เป็นชายมาตั้งแต่เกิด หรือจะเป็นอย่างที่จิตใจลึกๆสั่งให้เป็น ถึงขั้นเคยเขียนจดหมายลาตายยาวตั้ง4หน้าค่ะ ทิ้งเอาไว้ที่ชานชาลารถไฟ แล้วก็เตรียมจะกระโดดให้รถไฟชนตายเลย แต่มีผู้ชายคนหนึ่งมายืนจ้องอยู่นาน ก็เลยเปลี่ยนใจหันหน้าสู้ความจริง จนตอนนี้ไม่เพียงเป็นผู้กำกับแถวหน้า แต่ยังได้ชื่อว่าเป็นนักต่อสู้เรียกร้องสิทธิเพื่อชาวรักร่วมเพศอย่างจริงจังด้วย อีกคนนึงก็คือร็อกเกอร์หนุ่มหล่อทอมแกเบิลนักร้องนักแต่งเพลงและมือกีตาร์วงพังร็อก Against Me เจ้าของเพลงฮิตอย่าง New Wave และ White Crosses และทั้งๆที่รู้ว่าสภาพจิตใจเบี่ยงเบนทางเพศมาตั้งแต่เด็ก แต่ทอมก็ยังตัดสินใจแต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็มีลูกด้วยกันหนึ่งคน จนกระทั่งไม่ไหวจะแอ๊บละเขาก็เลยออกมาสารภาพต่อสังคมว่า จิตใจฉันเป็นหญิงในร่างชายค่ะ ก็เลยตัดสินใจผ่าตัดแปลงเพศ พร้อมเปลี่ยนชื่อใหม่จากทอมแกเบิลเป็นลอร่าเจนเกรซแล้วก็ยังคงเป็นร็อกเกอร์เหมือนเดิม แล้วก็มีภรรยาคนเดิมด้วย หันมาทางบ้านเราที่ชัดเจนเลยก็คือซันนี่ยูโฟอดีตสมาชิกบอยแบนด์สุดฮอตที่สาวๆแห่กรี๊ดในช่วงปี 2535 ถึง 2539 แต่แทบไม่มีใครระแคะระคายเลยนะคะว่าซันนี่เนี่ยแอบระทมทุกข์ที่ต้องแอ๊บแมนเอาใจสาวๆ และแทนที่จะใส่ชุดคอนเซ็ปต์แมนๆเต้นแบบแข็งแรงแข็งแรง เธออยากจะใส่กระโปรงหวานๆหิ้วสายเดี่ยว แล้วก็เต้นแบบเซ็กซี่มากกว่า จนกระทั่งถึงกาลอวสานของวงซันนี่ก็เลยได้ทำตามหัวใจเรียกร้อง เสริมหน้าอกทั้งกินทั้งฉีดฮอร์โมนเพศหญิง แล้วก็นุ่งกระโปรงใส่สายเดี่ยวจนถึงทุกวันนี้ละค่ะ ในทางกลับกันน้องเจี๊ยบลลนา ก็กำลังเป็นที่จับตาว่าจากสาวสวยที่มีมงกุฎการันตี เธอจะกลายเป็นทอมไปแล้วหรือเปล่า แถมเจ้าตัวยังตอบแบบน่าคิดอีกนะคะว่า เธอก็เป็นของเธอแบบนี้มาตั้งนานแล้ว เปิดใจคุยได้หมดทุกเพศนะคะ แต่มองว่าก็ดีนะ เรื่องแบบนี้มันก็ไม่มีผิดถูกหรอกค่ะ เป็นอะไรก็เป็นเถอะเป็นให้สบายใจ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะคือเราต้องชัดเจนค่ะ ว่าเราเนี่ยอยากจะเป็นอะไร แล้วเราต้องยอมรับตัวเราเองก่อน แล้วหลังจากนั้นเรื่องที่ว่าสังคมจะยอมรับเราหรือเปล่า ก็จะตามมาเองแหละ
ยอม